A Class Premium Car Detailing Spa and Wash จากบริษัทเล็กๆ ผ่านมาเป็นสถาบันดาลีอะคาเดมี่ผ่านมาเป็นธุรกิจที่เรียกว่าแฟรนไชส์โดยที่มีเป้าหมายนโยบายก็คือในประเทศไทยทั่วประเทศจะมีศูนย์บริการมาตรฐาน A Class Premium เป้าหมายของเราอยู่ที่ 1,000 สาขาครับ
มันคือการเปิดตัวของ ROXY X OH FUTON นะคะ ก็คือเป็นครั้งแรกที่ ROXY เนี่ยให้ศิลปินชาวไทยมาร่วมออกแบบ และขายทั่วเอเชียค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งใหม่ เป็นคนไทยคนแรกเนาะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ ROXY ใช้ นางแบบเป็นคนไทย ซึ่งก็คือก็คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วเนาะคนแรกก็คือน้องก้อยนะคะ คนที่สองก็คือน้องนทแล้วก็น้องอายค่ะ
ทำไมต้องเป็นสามสาวนี้คะ
ทำไมต้องเป็นสามสาวนี้คนสามสาวนี้นะคะต้องบอกกันว่าตอนที่โอออกแบบเนี่ยสามคอลเลคชันมาปุ๊บเนี่ย หน้าน้องๆเด้งขึ้นมาเลยค่ะ ทุกคนจะมี character ที่โอมองว่าน่าจะเหมาะกับชุดคอลเลคชันนั้นๆ ชุดแบบนั้นๆ อย่างเนี้ยก็ตามนี้เลยค่ะ น้องอายก็จะเป็นชุดชื่อว่า Bedazzle นะคะ ส่วนน้องนทเนี่ยก็จะเป็นCamoufleur นะคะ แล้วก็น้องก้อยเนี่ย Fallen Angel Angel ที่แหวกว่ายลงมาจากสรวงสวรรค์เลย
ค่ะ ตกลง
อ่ะก้อยหน่อยจ้าของเราเป็นไงบ้างจ๊ะคอลเลคชันของเรา
ค่ะ เป็นเกียรติค่ะพี่ก็คือหนูที่ชมพี่โออยู่แล้วรู้จักกับพี่โออยู่แล้วแล้วก็แบบเป็นแฟน ROXY อยู่แล้วด้วยคือพอเขาชวนก็มีเขินๆว่าเออชุดว่ายน้ำจะกับเรามันได้ไหมแต่พี่โอก็บอกว่าทั้ง ROXY แล้วก็ทั้งพี่โอเองเน้นความธรรมชาติเราก็จัดความธรรมชาติไปแล้วลายน่ารักมาก
โอเคอ่ะน้องนกหน่อยจ้า
ค่ะแล้วนี่ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ เพราะว่าก็เป็นแฟนคลับของทั้ง ROXY แล้วก็พี่โอมาตั้งแต่เด็กๆ จริงๆมันมีพี่โอ๋ ฟูตองเป็นไอดอลตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะสนุกมากๆ ได้มาถ่ายกับก้อยกับพี่อายด้วย ก็น่าจะเป็นอะไรที่บันเทิงค่ะ แล้วก็บันเทิงจริงๆค่ะ
อ่ะน้องอายหน่อยจ้าของเรา
อายบ้างค่ะ
ค่ะตอนแรกก็ตื่นเต้นเพราะว่าโอ้พี่โอจะให้หนูไปถ่ายชุดว่ายน้ำเหรอคะจะดีเหรออะไรอย่างเงี้ยก็มีความแบบไม่มั่นใจเล็กน้อยแต่ว่าได้มีการพูดคุยกับพี่โอจนเรารู้สึกว่าเราเชื่อมั่นในการออกแบบของพี่โอแล้วก็ของทีม ROXY ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยที่อยากได้มากเพราะว่าพี่โออ่ะ บอกว่าจะ paint ภาพให้ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมีรูปเราอ่ะที่พี่โอแบบ paint เป็นลายเซ็นของพี่โอมาอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า
และ
แล้วตอนแรกก็ไม่เห็นเลย
แล้วก็อยู่
แล้วหนูก็พูดมาตลอดมาตลอดตลอดจนกระทั่งเพิ่งมาเห็นวันนี้ค่ะ ที่ก็คือด้านหลังพวกเราทุกคน
ใช่สามรูปนี้
สามรูปนี้เป็นตัวแทนของสามคนนะคะ
ดีใจมาก
ซึ่งโอตั้งใจเซอร์ไพรส์เขาค่ะ ไม่ได้บอกใครเลย มีแค่ ROXY เท่านั้นที่รู้เนาะโอก็แอบวาดมาหลายเดือนค่ะ ก็ตั้งใจจะให้น้องๆได้เห็นวันนี้ แล้วก็อยากจะมอบเพื่อขอบคุณน้องๆจริงๆ ที่มาร่วมโปรเจกต์นี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลย
ที่
พี่สายใช่ไหม
น้องทรายค่ะ
พี่สายครับเป็นไงบ้างคะงานนี้ครับพี่สาย พูดถึงงานนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะ
ก็จะบอกว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นครั้งแรกของ ROXY นะคะ ครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกของ ROXY นะคะในการที่ทางเมืองนอกเนี่ยให้สิทธิ์เราในการออกแบบคอลเลกชันนี้ทั้งหมดนะคะ ซึ่งคอลเลกชันนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีลูกค้าชาวไทยนะคะ ที่คอย support แล้วก็สนับสนุนแบรนด์ ROXY มาตลอดระยะเวลาที่ยาวนานนะคะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะผลักดันคอลเลกชันที่เป็นลูกค้าของชาวไทย แล้วก็เป็นศิลปินของไทยเนี่ยออกมาได้ค่ะ
สุดท้ายเนาะพี่โอฝากหน่อยค่ะสำหรับ
พี่โอฝาก
ก็
ROXY
แน่นอนนะคะ ต้องขอฝากคอลเลกชันนี้นะคะ เป็นคอลเลกชันที่เราทำมาร่วม 2 ปีเนาะกว่าจะเสร็จลุล่วงกว่าจะเปิดตัววันนี้นะคะ ซึ่งจะขายพร้อมกันทั่วเอเชีย คือวันที่ 3 มีนาคมก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเอง ทั่วประเทศไทยหาซื้อได้แล้วนะคะ ก็อยากจะฝากเนาะไลน์ทั้ง 3 คนนะคะ แล้วก็ตัวแทนน้องๆที่แบบ represent ไลน์แต่ละอันนะคะ ก็ฝากทุกคนเข้าไปดูออนไลน์ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่สะดวกมาห้างเนาะหรือตามห้างต่างๆก็จะมีนะคะ ร้าน ROXY ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะค
ขอบคุณนะ
ะ
ะ
คะขอบคุณ insert นิด
insert นิดนึงค่ะ
insert หน่อย
นึงค่ะ
ได้เลย
นะคะ ไป
ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ กล้องนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ